รู้สึกว่าช่วงนี้เราจะกินผลไม้เยอะมากในครั้งนี้นะครับ ผลไม้พวกนี้มันมาทำการแก้แค้นเราโดยการรวมตัวกันที่จะมากำจัดเราแทน ดังนั้น นายไม่ต้องพูดมากเสียเวลาพร่ำเพรื่อ ถ้านายอยากรอดชีวิตได้แล้วก็หนีพวกเราซะ พวกเราเราผลไม้ฉันสับปะรดส่วนฉันแอปเปิลส่วนฉันแตงโม จะจัดการนายเองฉันจะกินนายเหมือนที่นายกินพวกเรา ไม่ โอ้ my god คิดเลยว่าฉันจะกลัว ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งอร่อย เอ้ยไอพวกนี้มันท้ามันท้า ไอ้บ้านี่มันท้าพวกเรา พวกเราจะรอเลยจัดการมันสิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปล่องเล่นกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลย เลือกหมดง่ายไปเลยแล้วกัน บรรยากาศแบบนี้เสียงดนตรีแบบนี้มัน obby แบบดั้งเดิมมากๆ ฉะนั้นจะรออะไรล่ะยูโอ้โหทุกคนดูข้างล่าง มีผลไม้ด้วย กินก่อนได้ไหมเนี่ยหิวมาก ระหว่างนั้นครับเขาอยากสามารถใส่ไอเทมอวตารฟรีได้พร้อม แต่เราจะไม่ใช้ไม่เอาแล้ว รีบหนีกันดีกว่าครับผมท่อระบายอากาศครับ ยังมีความเป็นแบบโปสเตอร์ผลไม้แตงโมแล้วก็กล้วยนะครับทุกคนนะ ลูกศรชี้ไปทางนี้ครับทุกคน บอกเลยว่าข้างในนี้ต้องเจออย่างแน่นอนครับผม พังสิพังสิเจอกับ โอ้โหย ที่มันเขาสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อสร้างสะพาน และก็เป็นเส้นทางผ่านของเขาได้พร้อม ฉะนั้นจะรออะไรล่ะเพื่อน รีบไปดีกว่าเรา เอาไปคนละไม้คนละอันแล้ว โอเค เลิศ ฟาดป้าบไปหนึ่ง ปึ๊บป้าบไปสอง ซึบไง ต้องกลับไปทางเดิมอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห จะบ้า แต่ละทางเพื่อนสาวเราก็ตกไปแล้วคนหนึ่ง ระวังระวังทำอะไรก็ต้องระวังสิ ฮึสฮึสอันนี้อ่ะอู้หู เรียบร้อยอ่ะปึ๊บปาแปบ จากนั้นครับผม ระวังทางครับ พอกับอันนี้ครับผม อันนี้คืออ้ายเออ มันลื่น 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 มันลื่นอีกแล้ว โอ้ยจะบ้า เอาใหม่ซิเอาใหม่ซิ เอาใหม่ซิกระโดดให้มันมิ่นๆหน่อยชื่อแบบนี้ครับผม จากนั้นครับลูกศรชี้ไปทางนี้ครับตรงนี้คือจุด save อย่างที่บอกแล้วจุด save ทุกหม่องสำคัญสุดครับผม ฉะนั้นลงไปในท่อนี้ก่อนท่อนี้ครับมีความเป็นลายตามากเลยคือจุดจุดนี้ครับผม มันจะเป็นหม่องที่มันปั่นเข้าในพร้อมนะทุกคนนะต้องระวังครับผมยูฮู โอเค เปิดออกมาดูข้างในจะมีเจอกับอะไรเนี่ยโอ้ รู้สึกว่าประตูนี้จะเป็นประตูที่ต้องการหาปุ่มสองอันเพื่อเปิดประตูนี้ ฉะนั้น ปุ่มเหรอ นี่ไง ง่ายนิดเดียวเอง มันจะยากตรงไหนวะ อู้นี่ ปัง ซ้ำเนี่ย เออ เลิศ จากนั้นครับผม ข้างล่างครับผมบอกเอียงอะไรมานี่เอ้ย นี่มัน มันชื่ออย่างวะจำว่าอะไรวะ เออ คันไพ่ลูกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะ ฮึสะเนี่ยข้ามมองนี้มาก่อนเลย เลเซอร์แค่นี้บอกเลย ฉันรอดอยู่ดี <laughs> ไอ้ผลไม้โง่ มึงวางกับดักกับมือยังไงเนี่ย บอกเลยวางได้กากมากเลยนะฮะ เอาละไหนดูสิ มีด่านอะไรมากมายอีกไหม ที่จะกำจัดฉันไม่ให้ฉันผ่านได้ ไอ้ผลไม้บ้า ไม่มีเลย มีแต่ง่ายๆนะแต่เล่นมากครับ เครื่องทางแล้วท่านมีเห็นผลไม้น่ากลัวมาไล่เขาเลยนะทุกคนนะ โอ้ไม่จริงนี่หว่า ไม่แน่ไม่แน่ ฮึสะฮึสะกระโดดข้ามไปเลย ตรงนี้ครับ อันตรายอยู่นะทุกคนนะต้องเบิ่งดีๆครับผม ฮึสะฮึสะนี่นี่ นี่เออ ฮึบอือหือเซียนอยู่นะทุกคนนะเอาจริง ไผกระตามล้อมาเล่นเบิ่งแมปนี้ครับ บอกเลยว่าง่ายง่ายมากๆกล้วยๆครับผมอ่าเอาละครับขึ้นมาขังเทิงครับผมพ่อกับเอียงระบาดที่นี่เฮ้ย เหมือนจิเข้ามาในห้องสมุดนะทุกคนนะเอาจริง อะไรเนี่ยเราให้ดูทีวีเหรอ What? Oh my god นี่เราเข้ามาในโลก <gasps> นั่นไงมันสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่บ้าหรือเปล่าสับปะรดเว้ยขอโทษเอ้ยนึกว่าสตรอเบอรี่ขอโทษทีพี่สตรอเบอรี่มันไม่อยู่นะฮะ มันดักหน้าแกอยู่ เลยถือของแอบ เอาละครับมามองนี้ครับ อันนี้มันจะเป็นเมืองใต้ดินครับทุกคน ซึ่งใต้เมืองของเมืองใต้ดินมันมีความเป็นแบบลาวาซ่อนอยู่นะเราต้องระวังเป็นอย่างมากครับผม เอาละถึงจุดตรวจแล้วครับผม จุดตรวจนี้คือสิ่งปลอดภัยมากๆเลยกันเขาตายอยู่มองข้างหน้าครับเขาก็สามารถเริ่มมองจุดตรวจนี้เขาได้ยูโผล่มาอีกด้านหนึ่งแล้วนะฮะเหมือนมองนี้จะเป็นปลาครับทุกคน อันนี้ก็แน่ใจว่าเขาเหยียบมองไหนได้ อ๋ออย่าเหยียบเอ่อมองไม่เห็นบ่โอเค ตกลงปั๊บแป๊บยู เข้าตู้เซฟไปหนึ่งตัวนี้ครับมีความเป็นงาใหม่สิฮักแหล่บ่ฮักแหล่นะทุกคนแต่ว่าก็ฮักแล้ว นอกจากพายุฤดูร้อนเข้าแต่พบกับโอ้โหยังไงถ้ำ ถ้ำเพื่อหลบหนีใช่อะไรเอ่ย นั่นไงมันอยู่นั่นโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยนั่นไงมันจับมันเลยจับมันเลยพี่โอ้โหมันมาไวมากมันมาไวมากเอ้ยเอ้ยมันข้ามน้ำข้ามอะไรมาได้ไหมเนี่ยไม่รู้มันขั้นแต่ที่แน่เรารอดแล้วครับผมยู ไม่แน่จริงนี่หว่าไม่แน่จริงนี่หว่า เอาละออกจากเทปครับผมเมื่อครั้งนี้จะเป็นเทปนะทุกคนนะอ่าจากนั้นครับทุกคนออกมาจากเทปครับกดสีเขามาสู่โลกความแบบนี้ครับทุกคนนะอ่าประมาณนี้ครับแล้วเขาท่อมันเดิมนี่เขาเป็นหนูมาเกิดหรือเปล่าวะเขาท่อไปเขาท่อมาลุดไปลุดมาอยู่อุ้ยจะบ้าโอเคลงไปข้างล่างครับผม พออย่างอีกแล้วเนาะบาทที่นี่ เฮ้ย ตายหาละอะไรเนี่ย คุณต้องหาสามปุ่มเพื่อเปิดประตูอีกแล้ว โอเค หาก็หา หาง่ายๆแบบนี้ครับผม บอกเลยว่าให้หาสิบรอบก็หาได้ <laughs> คันหายากกว่านี้บ่มาหา อุ้ยทุกคนตรงนี้มีเตียงพ่ออ่ะข้างล่างมีสารเคมีเต็มเลยครับผม ขบไปขบไปนี่นี่ค่ะอีกอันนึง นี่แค่นี้ประตูนี้ก็เปิดได้แล้วยูฮู เข้าจุด save ครับผมเข้าจุด save แล้วข้ามตรงสารเคมีไปเลย ถึงโอเค ประตูนี้เปิดได้ไหมเนี่ยอุ้ยตกใจอแมนด้าอ่าจำชื่อแล้วอแมนด้าเออมันชื่ออแมนด้าครับผม อืมจำชื่อยากมากชื่อแกเนี่ยอืมพูดลี่เลย เอาละกระโดดบริครับอันนี้เลเซอร์นะ เลเซอร์สีไข่ไข่สักหน่อย แล้วก็ข้ามเลเซอร์อีกเหมือนเดิมครับผม เลเซอร์นี่คือเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะทุกคนนะต้องระวังไว้อย่างดีครับ เอาละข้ามไปเรื่อยๆครับทุกคนผมคิดว่ามันบ่ทันได้จบเพียงเท่านี้แท้แน่นอนครับข้างหน้าเฮานี่พ้อกับอีหยังนี่อุ๊ยไปบ่ได้ ไปฝั่งนี้นะทุกคนนะ ปึ้งโอเค เลิศ เดินหน้าไปครับผมเดินหน้าไป วางภาวนาว่าทางออกนี่ต้องเป็นทางออกของเฮา ยูฮูลอยขึ้นไปเลยโอ้โห อันนี้คือดั้งเดิมเลยนะฮะใครสำหรับใครที่เคยเล่นเนี่ยรู้เลยว่าเขาจะต้องลบไปทิศทางใดที่จะปลอดภัยจากกังหันบ้าในทอนี่ฮะทุกคนนะ แต่ว่าเอาจริงยาวอยู่ยาวอยู่ รอดยังไงก่อน <laughs> รอดยังไงก่อนแต่ก็รอดอยู่ดียู เรียบร้อยโอ้ มาขึ้นทอลงมีระบาดที่นี่ฮึสเนี่ย เอาละมาลุยต่อ อันนี้เขาจะเริ่มที่เฮาเล่นกับลมเลยนะทุกคนนะ เล่นกับลมอย่างนี้ก็ดีอยู่แต่ว่าอย่าเล่นกับไฟก็พอชืบ อันนี้ครับเหมือนจะเป็นกังหันพร้อมครับทุกคนกังหันบ่ให้ ไฟมันดูดเฮาได้ง่ายๆ แบบนี้ อันนี้คือว่าเปิดวะ อ๋อมันจะเปิดทีละขั้นโอเค ชึบโอเค จากนั้นขอจุด save ครับผมยูฮูเรียบร้อยโอ้ยอันนี้โคตรกลมกลืนเลยอ่ะ อ๋อเชียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยคือสัตว์ไม่ยอมที่ข้าเล่นไม่บ่อย่างดิ เออนี่เราเกิดตรงนี้นะฮะทุกคนบ่อย่างนี้ว่าฮะนี่ขี้ข้านออปปี้ขึ้นมาใหม่ไง ก็เลยต้องตายกลางทางไปเลย ห้องนี้ห้องสมุดครับทุกคนห้องสมุดบ้าไอ้มีหอดขวานกลับมาทางเก่าอีกแล้วต้องเข้าไปที่อีกแล้วนี่ โอ้โหไม่อยากเข้าไปในเทปเลย รู้ไหมว่าเทปมันน่ากลัวขนาดไหน และนี่คือ Perfresh หยิบเครื่องดื่มจากเครื่องนี้เพื่อที่คุณจะได้กระโดดได้อย่างเต็มที่และก็ไกลมากๆเอาละมา กินสักอึก กินแล้วยังไงต่ออ่ะ โอเคกินปุ๊บก็ไวเลยครับทุกคน ฮู้ ถือว่าง่ายอยู่นะเอาจริงแมปนี่ครับทุกคนก็ไม่ได้มีอย่างมากมายเป็นในการหลบหนีอ่าผลไม้ครับทุกคนเอาครับมาฮอดีแล้วจะไปของไหนก่อนอ่ะ นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงงมาก อ่ะอันนี้ดูสิ เป็นกับติดประตูอีก น่าจะประตูนี้นะโอเคมีลูกเล่นด้วยจ้ะป่ะ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วปวดหัว จะ จะโอ้โหโอ้โหทุกคน ขามามองนี่ครับภายในบ้านนี้ครับขอให้ออปปี้กระโดดแบบทางยาวไกล ฉะนั้นเราต้องกระโดดให้เต็มที่ครับผมอย่าให้พลาดเด็ดขาด ทางธรรมดาลงประจำเพิ่มความแบบละเอียดลงมาหน่อย ชื่อแบบนี้โอ้โหเพิ่มความท้าทายความท้าทายสุดขีดคือการที่เราไปเอาจุด save เมื่อกี้ ผ่านมาได้ไงก่อนเออแต่กันได้ไวก็รอดไปเหมือนเดิมจู้ ออกจากเทปไปเลย กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับผมนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงของเรา พอกลับไงระบาดนี่ที่มีคนพร้อม เฮ้ยเฮ้ยนายนายดูข้างหน้าหน่อยสิมาเร็ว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 เรากลัวนะ กลัวเหรอกลัวอะไรอ่ะ ผมรู้เลยชะตากรรม ต้องมีตัวอะไรมาไล่เราแน่ๆใช่ไหมเนี่ยแอบกลัวอยู่นะ อ่ะดูซิดูซิมันไหนเขาเขาเทปไปเขาเทปมาอยู่นะทุกคนจริง เชี่ยแล้วเขาต้องหาเทปอีกจะบ้าแล้วเทปมันอยู่ไหนวะ คือตอนเนี้ยเขาอยู่สนามหญ้าโล่งๆเหมือนบอสิ่งที่เขาต้องการคือเทปครับทุกคนผมคิดว่าเทปก็ต้องอยู่หมองเอ่อก้อนหินใดก้อนหินหนึ่งนะทุกคนนะเรามาเบิ่งกันดีกว่า ก้อนหินนี่บ่มีครับผมหรือว่ามันจะอยู่พี่ติ ลองดูซิ มีบ่วะคันบ่มีนี่จบเลยชีวิต อาจจะได้เศร้าอัดเกม เฮ้ยบ่มีเลยติเว้ย เชี่ยเอาละไง เฮ้ยแม่สาวน้อยเทปเทปไปมาจากไหนอ่ะถามสิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่เทปนี้น่ะมันหายากมากเลย ยากมากเลยงั้นเหรอ เอาจริงอย่าว่าเขาจะได้ปิดตอนนี้เด้อขอลอง คือตอนเนี้ยที่เขาอยู่ตอนเนี้ยคือเขาต้องหาเทปครับผมเพื่อที่ที่เขาจะต้องเข้าไปในเทปอีกครั้งหนึ่งโดยในการเล่นเนี่ยคือเขาต้องหลบหนีพวกผลไม้ปีศาจพวกทุกคน มันน่ากลัวอยู่นะเอาจริงทั้งบักแอปเปิลทั้งแตงโมทั้งอันอีก น่ากลัว แต่ที่แน่ๆมันมุดได้วะ หรือว่า อ่าเทปมันอาจจะอยู่ในหินนี่หรือเปล่าลองดูสิ ไม่มีนะทุกคนนะแสดงว่าเขาต้องลุกเข้าไปข้างในเลยนี่เพื่อทดลองเบิ่งว่าข้างในมีหยัง ชื่อไปเลยก็ไม่มีเหี้ยอะไรก้อนหินนี้ก้อนหินสุดท้ายผมคิดว่าต้องมีแน่ๆอ่ะลองดูซิลองดูซิ ชัวร์ไม่มีเลยโอ้เราจะไปยังไงล่ะเนี่ยเออ อุ้ยทุกคนน่าเสียดายอยู่นะทุกคนนะคือตอนนี้ผมเล่น map map เนี่ยใช้เวลาไปประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนนะตอนนี้ก็ยังหาเทปนั้นพ้อเลย เหมือนว่าจะเกิดบั๊กนะทุกคนนะหรือว่ามันอาจสิอีหลีอยู่ในหมู่ใดหมู่หนึ่งที่เราต้องหา เท่าที่ผมเล่นแล้วนะผมหาหมดแล้วนะทุกคนนะบ่มีหม่องใดอันที่สิอันนั้นเลยครับทุกคนที่สิพ้อมันเลยภายในก้อนหินก็บ่มีครับผมเห็นบ่ เออหรือว่าเราสิต้องซื้อหรือเปล่าบ่น่าแม่นนะทุกคนเอาจริง เนี่ย คือเราต้องหาเทปมาใส่ทีวีนี่เพื่อที่เราสิเข้าไปได้เทปไง แต่ประเด็นคือเราหาบ่แล้วมันบ่มีเห็นบ่ เราสิไปหาไสหรือว่าสิอยู่ในหม้องนี้หรือเปล่าอ๋ออีดีดีดีทุกคนมันสามารถหมุนเข้าไปได้ โอ้ก็นึกว่ามันหมุนเข้าไปบ่ได้นะทุกคนนะเอาจริงเอาล่ะผมคิดว่าเทปมันบ่ได้อยู่หม้องใจกลางนั่นแท้อาจจะอยู่นำป่านี่หรือเปล่าลองเบิ่งดิ ดูตามทุกซอกทุกมุมทุกหย่อมหญ้า มันสิมีหยังบ่คันบ่มีคือผมอาจจะต้องอัดเซาอัดอะเพราะว่า มันเล่นไปต่อบ่ได้อะทุกคน ลองดูก่อนลองดูก่อนนะ อืมเทปหายากมากแม่เอ้ย อยู่ไหนล่ะเนี่ยเทปเอ้ย เทปเอ้ยอยู่ซ้าย โอ้โหอย่าว่านะบักนะพี่เอ้ย ชิบหายละวายวอด ตรงนี้มีไหมเนี่ย ดูทรงไม่น่าจะมี ดูทรงไม่น่าจะมี เฮ้ยเอาไงพี่เอ้ย ผมว่านะตานี่ครับผมคงสิต้องปิดจบเพียงเท่านี้แหละเบิ่งทรงแล้ว ดูสิไม่มีอะไรเลยอะ หาอ้อมทีบอ้อมแดนแล้วนะฮะ ไม่เจอหาอะไรเลย โอ้ my god เอายังไงดีอะทุกคน โอ้โหเสียดายมากครับผม หาเทปเทปบ่พ้อเลยว่าเขาเก็บไว้แล้ววะหรือยังไงอะก็บ่น่าแม่นนะทุกคนนะเฮ้ยเอาจริงไม่ต้องมีเทปอีหลีติวะ เชี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ได้แฮะโอ้ ไม่ได้ดินด้วยโอเคครับทุกคนผมคิดว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง <laughs> บั๊กเอาจริงบั๊กหรือยังไงอ่ะผมก็ไม่แน่ใจอ่ะมันมันต้องการเทพอ่ะ แต่ไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนลองมาเล่นเบิ่งครับสำหรับ map map นี้นะต้องขออภัยดีครับทุกคนขอโทษมากๆเลยซึ่งมันแบบหามาบ่จริงลองมาเล่นเบิ่งครับสำหรับ map การหนีออกจากผลไม้นะทุกคนนะผลไม้นี่สิไล่ฆ่าเราพยายามแบบจัดการเราอยู่เรื่อยๆครับทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้พอก่อนกันแล้วกัน คันไทยมากนะทุกคนนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปนะครับและคันไทยรู้นะว่ามันที่จังใดก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกกันนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ไปแล้วตอนนี้ไม่รู้แมปอะไร บั๊กเยอะมากเอาจริงวู้